ซุปตาสตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
อิ่มแล้วง่วง
It glow in the dark, this shirt. But only in the dark, in the night, yeah. If you just like that, it will not work. It only works in the dark.
อ๋อเสียงอู้อู้ได้ถือไว้ให้หน่อยดิแป๊บนึง
เสียงอ๋อเสียงมัน
เมื่อกี้วางไว้
มันมีเดียวคนเดียวไม่ได้
เออใช่มีเดียวคนเดียวไม่ได้
จริงเหรอ
ต้องโชว์ มีผู้ใหญ่ด้วยแล้วก็ห้ามเห็นพี่ก่อนแป๊บนึงถึงอันเนี้ย
แล้วพี่ไดหน้าเด็กอ่ะเขานับเป็นเด็กสองคนปะ
ไม่พี่แต่หน้าเด็กปะเดี๋ยว
วันนี้ไม่ใส่แว่นเหรอหมอบอก
ไม่สวยค่ะ
เรียกว่าพี่ได
หมายถึงเธอหรือเปล่า
อ๋อ หมายถึงไดเหรอ อ๋อ เออเมื่อวานเด็กใส่แว่นนี่หว่า
เนี่ยแล้วเราก็กินขนมรอเลย มาเร็ว
วันนี้ใส่คอนแทคค่ะ
ไม่มีที่จอดรถเลยอ่ะ
ใส่แว่นนานๆแล้วแบบมองไม่ค่อยเห็น
ทำไมคนเยอะขนาดนี้วะ คนเยอะเกิน
หมายถึงว่าตาลาย เกิดปีไหน หมายถึงว่าปีอะไรปีหมูปีอะไรอย่างเงี้ยหรอ
2015
เรียนบียูไหมคะเมื่อก่อนนะคุณมากใช่ค่ะ เรียนมกรุงเทพ
แล้วเราจอดรถตรงไหนเนี่ย
พี่ไดเด็กเท่าโมเดล
ไม่มีที่จอดรถ
อ๋อพศ38ค่ะ อายุ27แล้ว ค่าเทอมโมเดลแรงไหมคะ
มาก
สามคนใครดื้อสุดคะ ฟ้าดื้อสุดค่ะ
ใช่ค่ะ
หาที่จอดรถแบบ
ถ้าป๊าป๊าพูดว่าเดียวเดี๋ยวจะโกรธ
ก็เดียวดื้อสุดอะ
ไม่
เวลาแบบอย่างเงี้ยดื้อสุดดื้อมาก
ไม่ดื้อนะ
พี่ไดละมุนอ่อนโยนมากไม่ค่ะ ไม่อ่อนโยนนะ
มุนเย่
ไม่ละมุนละ
ละมุน
ถ้าดุคือดุมาก
ไม่เห็นดุเลย
เอ้า ไม่ใช่เรื่องที่ไดจะต้องไปดุ ถ้าไดดุไดก็ดุมากอะ เป็นคนดุมาก
ใครหรอ
ใครเหรอ
พี่ไดไงถ้าพี่ไดดุก็ดุมากแต่ถ้าไม่ดุก็จะไม่ดุเลย
ป๊าป๊า ถ้าจะดุครั้งนี้ก็ดูมากมากเลย
โมเดลปีนี้จับฉลากเอาไม้ตียุงลุงพีทอีกไหมเขาบอก
ไม่เอา
จะเห็นคุณไดตอนอายุเท่าเดียว
อ่ะ
โหรูปเหรอ จะหาให้ดูยังไง
เดี๋ยวลงฝั่งนี้
เดล8 ขวบ
ไปเจอพี่บิวได้ยังไงคะพี่ได ก็พี่บิวทักมาค่ะ ไม่พี่บิวเขาชอบทักมา Happy Birthday ไง แล้วก็ไม่รู้จักนานแล้วเราก็ตอบแค่ว่าขอบคุณค่ะแค่นั้น แล้วหลังๆก็นั่นแหละ เขามาจีบหนูอะแม่ เขามาจีบหนูค่ะ โมเดลเรียกพี่ไดว่าอะไรก็เรียกพี่ไดเนี่ยแหละค่ะ ลูกเพื่อนก็จะเรียกพี่หมด เพราะว่ายังไม่อยากเป็นคุณป้าคุณน้า อ๋อหน้าคล้ายมิวนิษฐาใช่มีคนบอกนี่โมเดลเอาสติกเกอร์มาอีกแล้วไหนที่ไหน นี่ปามาแล้ว เขาจะมีสติกเกอร์ของเขาทุกวัน จะเป็นปีแล้วค่ะครบจะเป็นปีแล้ว
วันนี้มันเป็น
สูงหนักเท่าไหร่
มันก็แบบวันหนึ่งก็เป็นแบบเท่ๆวันหนึ่งก็เป็นหวานๆ
สูง 162หนัก
ไม่รู้ว่าทำไมสติกเกอร์นี้แกะไม่ออก
43 ค่ะ อันไหน
อันนี้ที่เราถืออยู่
อันนี้เอามาจากไหนทุกวันเลยเนี่ย โรงเรียนเหรอเขามีขายเหรอ
ไม่ใช่ เทรดกับเพื่อน
อ๋อ เขาจะต้องมีสติกเกอร์ของเขา โมเดลยังอ่านไทยไม่ค่อยออกเลยค่ะ
ดีครับ ยังไม่ถึงเวลาใช่ไหม
พี่บิวมาแล้วเนี่ย
ฮะ
ยังไม่ถึงเวลาใช่ไหม
นี่ครูเรียน
มีเก้าอี้อีกไหม
ตรงนู้น เอามาได้ปะหน้าตรงครูอะเอามาได้ปะ
มีคนนั่งอยู่
นี่
เอาอะไรมาเหรอ
ไม่ตรงครูไงไม่มีใครนั่งตรงข้ามครูอะ
มี มี
มีได้ไง
พวกคุณแม่เขานั่งอยู่
ตรงข้ามคุณครูไง นึกออกไหม
ไม่มีเก้าอี้ไม่มีโต๊ะแล้ว
หมายถึงเก้าอี้
อ๋อ
โมเดลเอาตังไปโรงเรียนเท่าไหร่ยังเอาตังไปโรงเรียนไม่ได้ค่ะ
โอ้ขอบคุณครับ
น้องเรียน4 โมง
เป็นระวัง
ใครยกมา
เดี๋ยว
โมเดลยกไหวเหรอ
เพื่อนช่วย
เพื่อนเขาแค่ถือเฉยๆ เดี๋ยวอะยก เดี๋ยวให้ปล่อยปล่อยปล่อยนี่ก็ไม่ปล่อยไม่ปล่อย
พี่บิวไม่มาไม่ลงมาเหรอคะ
อ่ะ
เอ้าทำไมแกะมาทั้งนั้นเลยอ่ะทำไมดูดิ
อ๋อมันต้องตัดหรือเปล่า
อืม
เออใช่
เก็บไว้
โอ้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 เกือบ
โอ้ย เฮ้ยก็ไม่ตั้งอ่ะเนี่ยอืม
เกือบ
นี่สติกเกอร์แบบนี้แกะออก
เอาอีกแล้ว รอบที่แล้วติดโทรศัพท์ป๊านานมาก
ฮะ
ติดโทรศัพท์ป๊านานมากรอบที่แล้วอ่ะ ไหนต้องใช้ไหนเรียนบ้างไหนมันใช้เจ้าเก่าอันนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ ป๊าป๊า
ก็ไงก็ข้างหลังไง
ใช่อันเนี้ย
แล้วดินสอเราในนี้หรือเปล่า
ไม่ ทุกอย่างอยู่ในนี้หมด
ตก
ทุกอย่างอยู่ในนี้หมด
โอเคงั้นอันนี้ก็กลับบ้านนะ
เอานั้นมาใช้ เอานี้ใช้
อืม
เธอดุไหม
ขายเสื้อไหมวันนี้
ไม่ดุเลย
เดี๋ยวดูก่อน
ไม่ดุโมเดลเลย
ใคร
เธอไง
ใคร
ดู
ไม่ดุ
ปลาดู
ที่หลังหมอนเร็ว
โมเดลแก้มบุ๋มตอนเด็กๆอะ
นี่มีไม้บรรทัดมาในตัว
มานี่มานี่มานั่งนี่มานั่งตักปลามา
ปลาดู ปลาเปล่าไปสอ
อืม อืม เมื่อก่อนปลาก็มีแบบเนี้ย
โมเดลเปลี่ยนเป็นเลือกไม่ค่ะ
ฮะ
เปล่า
มองแบบนี้
ไม่ค่ะ
มีปากกา1 2 3มีปากกา3 อัน
ให้เรียกแค่พี่ไดค่ะ
3 อัน ในกระเป๋าดินสอไม่มีอะไรเลยก็มีแต่ดินสอกับปากกาข้างหลัง
มันเยินแล้วนะเนี่ย
อืม
ฮะ
ไม่รอยเยอะจัง
มันพังแล้วเนี่ย
ใช่ พังเราต้องทำไง
ใช้ต่อ
ใช่ถูกต้อง
ซื้อใหม่
ไม่ใช้ต่อ เอาสติกเกอร์มาติดปิดไว้ปิดตรงนี้ไว้
เอออันนี้เหรอ
มันติดไม่ทนสติกเกอร์
สติกเกอร์อันนี้ไม่ทนเหรอ
ไม่ทน
หน้าเหมือนกันมากสามคนพี่น้อง
อันนี้ทน
เหมือนหรอไม่เหมือน เหมือนเธอเหรอ
อืม
โมเดลออกเหมือน
อืม
หนูไม่เหมือน น้องได่หน้าเด็กมาก
สั่งมีซูไว้ยัง
สั่งแล้วมันไม่มีเมลอนแล้วทุกคนบอกว่าเธอจะกินเมลอน
ก็พี่มาพิมพ์อยู่ไง
เนี่ยอันเนี้ยแปะได้เนี่ยโมเดล
ไม่ติด
มาแล้ว เกียร์โต๊ะ ครับ
เนี่ยโมเดลเนี้ยอร่อย
กินเลย น่ากินไหม นี่ไง อ่ะ
ช็อกโกแลตอ่ะอันนี้เก็บไว้ด้วย
รู้แล้วใช่ไหมว่าเราจะหยิบกินอย่างไร
ใช่อ่ะอันนี้ถือ
ทำไม
กิน
ยังไม่กิน
ไม่กินก็ไม่ต้องกินดีไม่เปลือง
โอเค
อือหือ เหมือนกินเลย
เคยกินแล้วไม่อร่อย เราใส่สติ๊กเกอร์
แล้วไปถ่ายอย่างนั้นทำไม
ก็อยากไง
เดียวเนี่ยทำตัวงี้อีกแล้ว
กินเข้าไป
โอ้ยเละเทะหมดแล้วลุกเรียกมาทิชชู่ก่อน พี่ไปช่วยป้าหน่อยพี่ไปชู่มา
ไม่มี
พี่ไปชู่มามันเลอะสติกเกอร์จะเช็ดให้
ให้น้องเขาสมัครใจอยากเรียกเองดีกว่าค่ะ
หืม
ป้าเอาอ่านเนี่ย ใช่ค่ะเขาก็มีแม่ของเขานะคะ
อะไรหรอ
ไม่เขาบอกว่าให้เร็วเรียกหมามีนี่บอกว่าไม่ค่ะเรียกพี่ได
เอาตามความสมัครใจอะ
ดูดน้ำ
ลาดไหม
สันล่าแล้วมันจะหกปะ
ก็อาจจะมีส่วน ลองไหม
เดี๋ยวเก็บสติกเกอร์ดิเก็บสติกเกอร์ก่อน นี่มันกี่โมงแล้วเนี่ย
อีก15 นาที
15 นาทีรีบกินเลย
ครูเขายังสอนมันอยู่
อืม
เอาอันนี้ราดหรืออันราดนั้น
อืม
ราดไหน
แล้วแต่
ลองอันเนี้ย
เขาถามว่ากินอะไรโชว์หน่อย
ปลาเป็นสิว ปลาเป็นสิว
ภาพแพ้ปอกหมอน
ใช้เพื่อ
แพ้พิมพ์ใจด้วย
เลี้ยงเพื่อ
อะไรนี่คืออะไร นมข้นแต่ว่าเป็นแบบไม่หวาน
ติดได้ไหม ป๊าป๊า
เออ
ป๊าติดได้ปะ
เดี๋ยวอย่าทำอย่างนี้ เนี่ยเป็นเรื่องของกินไม่ได้นะ
เธอมายาเล่นหางกินไม่ได้แล้วไม่แคร์
อร่อยมาก อร่อยเกิน เดว
แต่
เนี่ยอย่างเงี้ยไม่น่ารัก ไม่ตลกด้วย ไม่ตลกนะอย่างเงี้ย
โอเคไม่ได้ตลก ไม่เป็นไรหรอก ถ้าป๊าไม่ตลก ป๊าคนตลก
น่ากิน ท้องอยู่ต้องคุมหวาน
อะไรนะ
เขาบอกว่าท้องอยู่ต้องคุมหวานเขาบอกว่าน่ากิน
เรารู้ได้ไงว่าท้อง
ไม่เขาหมายถึงเขาท้องอยู่ต้องกินหวาน
อ๋อ โดนดูดแล้วหนึ่ง ห้อยอะไรที่คอ
ว่าใครรับเด็กนักเรียน
เดี๋ยวเรียนพิเศษไหมเรียนค่ะ บัตรพนักงาน
อืม
บัตรพนักงานออฟฟิศ
เขาต้องห้อยถึงจะรับได้
เฮ้ยอะไรไปติดแขน
เขากลัวเขากลัวนี่ไง
อืม
แบบคนอื่นมารับนึกออกปะ
เท่าไหร่
เร็วก็ไม่ไปด้วยหรอกถ้าคนอื่นมารับอ่ะ
เท่าไหร่
มาไปด้วยทำไม
อะไรเท่าไหร่อันนี้หรอ
อืม 100 กว่าบาทปะ
โรงเรียนชอบมีกฎแปลกๆที่
น่าจะ แต่อร่อยนะ
ทำเพื่อ ป๊าป๊า
ผมเป็นฟรีแลนซ์ครับ
ป๊าป๊า ป๊าป๊า
พี่ทำอะไรฟรีแลนซ์
ทำไมโรงเรียนต้องมีกฎแปลก
ยกตัวอย่าง
ๆฮะ
เช่นอะไรกฎแปลกๆคืออะไร
ต้องเอาอันเนี้ยห้อยไปโรงเรียนเพื่อจะรับ
ก็เพื่อยืนยันว่าเราเป็นผู้ปกครองไง
แล้วเราแล้วเด็กอะจะไปกับ เขาจะมาถ้าไม่รู้อะ
ไม่ ก็ถ้าเป็นเด็กเล็กๆไงเข้าใจไหม
เขาก็รู้พ่อแม่ตัวเองนั่นแหละ
เด็กเล็กๆแต่ก็ไม่ใช่ทุกคนที่พ่อแม่มารับไง ถูกป่ะ
ไม่ใช่ after you ค่ะ ร้าน แค่เหมือน after you เฉยๆ
ร้าน ร้านเค้ก
อืม
อร่อย
ใครมาเอา
เขาบอกโมเดลถ้ามีคนมาขอถ่ายรูปโมเดลข้างนอกโมเดลให้ถ่ายปะ
ฮะ
เดี๋ยวเพื่อนเรียกไปเรียนแล้ว
ไม่อยากเรียน
โมเดลมีคนถามว่าเนี่ย ถ้ามีคนเจอโมเดลข้างนอกขอถ่ายรูปอะเขาให้ถ่ายไหม
ได้ เคยแล้ว เคยมีแล้ว
ไปเรียนปะ ไปตั้งใจเรียนปะ มาเดี๋ยวป้าเก็บให้
เพราะถ้าเดี๋ยวคงไม่ไปเดี๋ยวก็ไม่เรียน
เก็บไปดีมา เพื่อนมาเรียกแล้ว
ไม่ใช่เพื่อน
หืม
ไม่ใช่เพื่อน
เอ้า ทำไมอ่ะ เอ้า
อะไร
ไปสิกำลังจะไปเรียนเลยไง
ไป อืม มีหนุ่มมาตาม
อะไรนะ
ไม่ใช่เพื่อน
มีหนุ่มมาตาม
ไม่ชอบเขา
แล้วจะพูดทำไมล่ะ มีหนุ่มมาตาม
มีหนุ่ม
หนุ่มมาตาม
<laughs>
ฮะ ช่วยเรื่อง
อะไรนะ
บอกช่วยด้วยจะตาย ไม่เป็นไรครับ
<laughs> ตลกอะ ช็อต feel ตลอด จริงช็อต feel ตลอด
อืม
คนดูบอกว่าโมเดลช็อต feel ตลอดเลย
เออ
เมื่อกี้ทำไมนะ เมื่อกี้ทำไมนะ
โมเดลบอกว่า โมเดลไม่ชอบ
ขอเขามาตาม มีคนบอกไงบอกอ้อมบอกว่าต้องเฮงเปล่า
ฮะ
ต้องเฮง
เออต้องเฮงอันนี้ลูกครึ่งไงไม่ชอบ
แล้วเธอเคยเจอเฮงปะ
ไม่เคย
จริงเหรอ
ลูกครึ่งอ่ะเขาไม่ชอบลูกครึ่งเข้าใจปะชอบแบบตี๋
เอาแล้วไหนคือชีสเค้กอะ
ๆทำไม
โหแล้วก็จะขุดลงไปถึงข้างล่างเลย แล้วหนูสั่งอันนี้ไปด้วยนะ หนูสั่ง
อะไร
เครปเย็นไปด้วยอะ
หรอ อร่อย
แล้วหนูจะกินหมดไหม
ไอ้สตรอเบอรี่เปรี้ยวมากเลย
แล้วหนูจะกินหมดไหม
หมอน โหดว่ะ โหดตรงมันจะมีหนุ่มมาตามอ่ะ
<laughs>
แล้วแบบไม่อยากไปอ่ะเข้าใจปะ
อ่า
หนุ่มลูกครึ่งด้วยนะเห็นแล้วฮะ
เห็นแล้ว
ลูกครึ่งปะ
ลูกครึ่งตาสีน้ำตาลเลย
อืม อืม อุ๊
ฮัลโหล
มานี่เรียนมานี่
อะไร
นี่เรียนแล้ว
ฮะ
เรียนยัง
เรียนอยู่
แล้วหนุ่มลูกครึ่งอ่ะ
ฮะ
หนุ่มคนเรียนหล่อไหม
หึ
หล่อปะ
ไม่จะไม่ชอบเขา
เพราะอะไร ทำไมอ่ะ
ไม่ได้จะไป
อ๋อขอบคุณค่ะ
อืม เห็นว่าเรียนกินนี่ก่อนไหม อันนี้คือถึงเวลาเรียนยัง
เดวกินนี้ไหมเนี่ย
ถึงแล้ว
อ๋อไปเรียนปะนี่ไม่กินละ
อันนี้น่ากินไหม
ไม่ให้เรียนเถอะ
อืม อันนี้น่ากินอ่ะ
ไม่ได้เขินเขาบอกเขาไม่ชอบ
เอ้า โทรศัพท์หนูอ่ะ
อืม
อ๋อเจอแล้วอยู่ในกระเป๋า <laughs> ทำไมอ่ะถ้าหนูชอบหาไม่เจออ่ะ อันนี้น่ารักอ่ะ ของเธอไม่น่ารักเลย
เล่นตัว เฮ้ย
อุ๊ย ไปเอาเป้าวันไหน
อืม
ไปเอาเป้าวันไหน
ทำไม
ถามไงว่ามันคือวันไหน
ไม่แน่ใจอะ 22มั้ง
แล้ว22หนูก็ต้องไป เอาไอโฟน
ก็พี่พาไปก่อนอยู่แล้ว
แล้วต้องไปงานที่สยามด้วย
พี่พาไปก่อนหมดอยู่แล้ว
แล้วกลับกี่โมง
โอ้ยเที่ยงคืนกลับแล้ว
โอ้โหนานอ่ะ5 ทุ่มได้ปะ
อืม
ฮะ
อืม
5 ทุ่มได้ไหม
ไม่ไปก็ได้นะ
ทำไมพูดเองนะ
ขี้เกียจอะไรเงี้ย
พูดเองนะ ให้นัดให้เอาใหม่
คือถ้าห่วงไม่อยากให้ไปก็บอกพี่ก็ไม่ไป
ไปเลย
เธอจะไปไหน
อะไรนะ
เธอจะออกไปไหนใช่ไหม
ไม่ออก
อ๋อเหรอ
ไม่ออกไปไหน ไปสยามกลับมาก็เหนื่อยแล้ว
เราต้องตื่นก็ต้องตื่นมาไปห้างก่อนแล้วไปสยาม
อะไรกินนี้ด้วย
แล้วแอคโทรศัพท์ใหม่
ใช้ iPhone 15 Pro Max ด้วย <laughs> ต่อไปนี้ก็ใช้ iPhone 15 Pro Max ถ่ายไม่ขอยืม iPhone 14 Pro Max เรา <laughs> ให้ซื้อเถอะของเก่าใช้แค่ iPhone 10 12เองมันอยู่มานานละ12 Pro Max อะ ขออนุญาตซื้อเถอะมันไม่ไหวละโทรศัพท์อะ ขออนุญาตซื้อเถอะมันไม่ไหวมันกดไม่ติดสแกนหน้าก็ไม่ได้แล้วเนี่ย
เออ เขาบอกว่าขิงจัด
เอา
ขิงเหรออันนี้อะไรอ่ะ
ให้ซื้อเถอะดูแตกมันเหลือชิ้นดีแล้วเนี่ย
อร่อยนะ
ใช่มันทำงานคุ้มแล้ว มันใช้ทำงานคุ้มและอะไรแม่ลอย
เขาบอกว่าอร่อย
อ๋อ
นิวเทลล่านิวเทลล่า
ไม่จริงๆมันต้องคลุกมาเลยเนี่ย ละ
ทำไมถึง
ทุกวันนี้ยืมโทรศัพท์พี่บิวถ่าย
ทำไมอะไรนะ
อ่า
ทำไมน้องถึงไม่เรียนในห้องคะเสียงรบไม่รบกวนหรอผมไม่ครับเขาเป็นอันนี้คือเรียนพิเศษครับ เรียนพิเศษเฉยๆ ในแบบในร้านเค้ก
ก็นั่นแหละเขาถึงบอกไงว่า โหเขาใส่นิวเทลล่าเยอะเกินไปหรอ
พี่ชอบ
หวาน